สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ FC ทุกๆท่านนะคะ Welcome to my channel นะคะ วันนี้ลูกล่าเมืองบนก็มีเมนูมานำเสนออีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นเมนูปลานะคะ เป็นเมนูปลาเนาะ มาดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้ลูกล่าเมืองบนจะทำอะไรเนาะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็เป็นกระทะเนาะ กระทะนะคะ แล้วเราก็เปิดไฟนะคะ เปิดไฟ ทำให้กระทะร้อนเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะ พระเอกของงานเนาะ วันนี้ลูกล่าเมืองบุญก็จะทำเป็นสเต็กปลาแซลมอนนะคะ ก็วิธีการก็ไม่ยุ่งยากนะคะ อันนี้เป็นกระทะเชฟรอนนะคะ ซึ่งเราไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ ก็คือรอให้เขาร้อนเนาะ รอให้เขาร้อนแล้วเราก็จะเอาปลาแซลมอนนะคะ ลงนะคะ อันนี้กระทะของเราก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เริ่มร้อนแล้วเนาะ ก็ลูกล่าเมืองบนก็จะเอาแซลมอนนะคะ เอาแซลมอนลงเนาะ พอแซลมอนนะคะ เขาเริ่มร้อนเนาะ เขาก็จะหดตัวนะคะ หดตัวเนาะ แล้วก็จะปิดฝาเขาไว้นะคะ ปิดฝาเขาไว้เนาะ อันนี้นะคะ น้ำมันเขาก็จะเริ่มออกจากหนังของปลาเนาะ ลูกล่าเมืองบนก็จะใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือเนาะ ใส่ไม่เยอะนะคะ แล้วก็พริกไทยนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาเขาไว้อีกพักหนึ่งนะคะ ระหว่างที่รอนะคะ ลูกล่าเมืองบนก็จะทำมันบดนะคะ ทำมันบดรอไปด้วยเนาะ นี่ก็เป็นมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งที่เราต้มสุกเนาะ เราใช้ส้อมนะคะ กดที่มันนะคะ มันฝรั่งเนาะ ให้เนื้อเขาละเอียดนะคะ ใครที่ไม่กินเปลือกนะคะ ก็สามารถปอกเปลือกออกก่อนที่เราจะต้มได้เนาะ อันนี้เดี๋ยวขอกลับด้านก่อนนะคะ เราจะปิดฝาไว้นะคะ ก็จะมาบี้มันของเราต่อเนาะ อันนี้ปิดไฟได้เลยนะคะ อันนี้ปิดไฟได้เลยเนาะ เพราะว่า ปลานะคะ ปลาแซลมอนเขาจะสุกง่ายเนาะ อันนี้ลูกล่าเมืองบนปิดไฟไปแล้วนะคะ ก็คือจะแค่ทำให้เขาเหลือง อีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านหน้าของปลาเนาะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วเนาะ ก็คือเราก็จะใส่เนยนะคะ จะใส่เนยกับนมสดเนาะ ลงไปในนี้นะคะ ก็ใส่เนยเนาะ เนื้อปลาของเรานะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาบี้มันบดต่อนะคะ นี่ก็ใส่นมนะคะ ใส่นมเนาะ อันนี้เราก็คนนะคะ คนเนาะ อันนี้จะแค่มีนมนะคะ มีนมแล้วก็เนยเนาะ แล้วก็เราจะใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าเราใช้ส้อมเนาะ บี้บี้นะคะ ให้เขาละเอียดเนาะ ลูกหล้าเมืองบุญจะใส่เกลือนิดนึงนะคะ เพื่อให้เขามีรสชาติเนาะ อันนี้เกลือก็หมดแล้วนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้มันบดของเราก็โอเคแล้วเนาะ ก็ได้ที่แล้วนะคะ มันบดของเราเนาะ อันนี้เนาะลูกหล้าเมืองบนนะคะ ก็จะ อันนี้คือแตงของ ทางฝรั่งเนาะ คือลูกใหญ่มากนะคะ ลูกใหญ่มากเนาะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ เราก็จะหั่นนะคะ ลูกหล้าเมืองบนใช้ไม่เยอะนะคะ ก็จะใช้วิธีหั่นแบบนี้เอาเนาะ แค่เอาไว้จัดจานนะคะ แล้วเราก็มีสลัดนะคะ เป็นสลัดสำเร็จรูปเนาะ เขาก็จะมีน้ำให้นะคะ มีน้ำสลัดมาให้พร้อมเลยเนาะ นี่ก็จะเป็นชีสนะคะ ชีสกับ น่าจะเป็นพริกนะคะ ลูกหล้ามนก็จะเอาผักนะคะ เอาผักใส่เนาะ อันนี้จะเป็นมักกะโรนีนะคะ มักกะโรนี จากนั้นนะคะ เอาชีสนะคะ ชีสลงใส่เนาะ อุ้ย อุ้ย กระเด็นกระดอนหนีนะคะ พริก ปาปริก้า นี่คือจานมันเล็กเนาะ ลูกหล้ามนก็จะใส่นิดเดียวนะคะ ก็คือจะเอาไว้เติมเอาทีหลังเนาะ และจากนั้นนะคะ เราก็จะเอา ปลาของเราเนาะ เอาปลาแซลมอนที่เรา ทอดเมื่อกี้นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆว่า คือเขามีน้ำมันเยอะมากนะคะ อาจจะไม่เห็นเนาะเดี๋ยวลูกหล้าเมืองบน จะ เอาให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเขามีน้ำมันเยอะมากเนาะ เห็นไหมเอ่ยเขามีน้ำมันออกมาเพียบเลยนะคะ เพราะว่าปลาแซลมอนนี่เป็นปลาที่มีความมันเนาะ แล้วลูกหล้าเมืองบนก็จะเอา ปลาแซลมอนนะคะ ลง จัดใส่จานเนาะ อาจจะเอาน้ำมันมันลงนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้ำมันปลาเนาะมีประโยชน์นะคะ จากนั้นนะคะ จากนั้นเนาะ เราก็จะเอามันบดนะคะ มาวางมุมนี้เนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็น เนื้อนะคะ เนื้อที่แฟนซื้อไว้เนาะ ก็คือ เขาซื้อไว้แล้วเขาไม่ทานนะคะ ก็คือมันก็ ต้องเอามาทำเนาะ ลูกล่ามังบนก็จะเอาใส่ ไปด้วยนะคะ ก็คือแซมไปนะคะ แล้วเราก็มีนะคะ แล้วเราก็จะมี หน่อไม้ฝรั่งนะคะ หน่อไม้ฝรั่งเนาะ คนละ2ชิ้นนะคะ อาจจะดูเต็มจานไปนะคะเพื่อนๆ คือเยอะนะคะ จากนั้นเนาะเราก็จะใส่ น้ำสลัดนะคะ ราดนะคะ ราดลงไปเลยนะคะ อันนี้นะคะก็ถือว่าเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเนาะเมนูมื้อนี้นะคะ ก็ สเต็กแซลมอนเนาะแล้วก็ มันบดนะคะ แล้วก็เป็นสลัดเนาะเป็นสลัดนะคะ มาค่ะเพื่อนๆมากินข้าวด้วยกันนะคะ มื้อนี้เนาะ